ความเกิดขึ้นแห่งกิเลสตัณหา เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความทุกข์มีสาเหตุมาจากกิเลสตัณหาเป็นแดนเกิด และจะดับก็ต้องดับเหตุนั้น พึงดูจากความร้อน เมื่อไฟยังลุกโพลงอยู่ ความร้อนหาได้ดับไปไม่ แต่ถ้าต้องการให้ความร้อนดับ ต้องดับไฟ ซึ่งเป็นมูลเหตุนั้นฉันใด ความทุกข์ก็ฉันนั้น เป็นความร้อนแห่งชีวิต พระศาสดาทรงกล่าวว่า เพลิงคือกิเลส คือราคะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง เป็นเหตุแห่งความทุกข์ทรมาน หรือมิฉะนั้นก็คือเพลิงทุกข์ตามธรรมชาติ คือความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทางใจ แก่ผู้ที่ยังมีตัณหา อุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอยู่ ผู้เข้าใจในหลักครองชีวิต เมื่อประสบทุกข์ จึงต้องนำทุกข์นั้นขึ้นวิเคราะห์ว่า มีความทุกข์มาจากอะไร แล้วทำลายสาเหตุแห่งทุกข์นั้นเสีย ทุกข์ทั้งปวงก็ดับไป นี้เป็นแนวทางที่ถูกต้อง ไม่เสียเวลาเปล่า และมีผลคุ้มค่าน่าอัศจรรย์